The All New ค่ะ รุ่นใหม่สดๆ ซิงซิงค่ะ BMW X3 20d M Sport นะคะ X-Drive แบบหล่อๆ ของเราโฉมใหม่ล่าสุดกิ๊กกิ๊ก G45 นะ ใครเบื่อ G01 ที่ยาวนานมา 7 ปีนะ คราวนี้ได้เวลาเปลี่ยนโฉมใหม่กันแล้วนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่มีความล้ำสมัยมีความว้าวมากๆในหลายๆจุดนะคะแล้วก็มีอายุที่น้อยมากๆ คือเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกับรถป้ายแดงเลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมกับวารันตีศูนย์นะคะ อีกยาวมากเวอร์นะ เพราะฉะนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลย คิดถึงกันไหมคะ พบกับเหน่งเหน่งธิดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall ค่ะ ประจำไลฟ์ครั้งที่ 2 ของเหน่งในปีใหม่ 2569 นี้นะคะ และนะเพื่อเป็นการเปิดปีแน่นอนเราจะมาแบบธรรมดานั้นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะน้องยา เพราะฉะนั้นค่ะรถที่เราเข้าใหม่สดๆร้อนๆที่พาทุกคนมารู้จักในวันนี้นะ เป็นที่น่าพึงปรารถนาแล้วก็ฮอตสุดๆนะคะกับ The All New BMW X3 นะคะ ตัวใหม่โฉมใหม่ G45 ที่เรียกได้ว่าหายากมากๆนะ เพราะว่ารถเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่งจะออกมาใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นรถที่ออกมาเป็นมือสองเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่ แล้วคันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคันที่สภาพสวยและไม่น้อยที่สุดในตลาดเลยทีเดียวนะคะ ที่เราไปเฟ้นหาแล้วก็คัดสรรมาให้คุณเรียบร้อยนะคะ เป็นไงเป็นไงคะ หล่อล้ำเลิศไหมหล่อล้ำเลิศไหมทุกคนนะคะ คือ X3 ตัว G01 ว่าหล่อแล้ว ตัวใหม่นี้นะคะ G45 นะคะ ยิ่งหล่อแบบสุดๆเลยนะคะ น้องยังมาในชื่อรุ่นเหมือนเดิมนะ ก็คือ 20D X Drive M Sport นะคะ แต่มีความเพิ่มเติมอัปเกรดขึ้นอีกเลเวลหนึ่งคือ ตัวนี้เนี่ยอัปเกรดขึ้นเป็น M Sport Pro นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยนอกจากจะใหม่กริบขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ เขามาพร้อมกับ warranty ซ่อมฟรีศูนย์ BM ถึงปี 2028 นะคะ รถเนี่ยเพิ่งออกมาหมาดๆเลยในปี 2025 นะคะ นอกจาก warranty แล้วก็ยังมี BSI ถึงปี 2028 อีกด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้อย่างแบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะ ภายนอกของ The All New X3 เนี่ยต้องบอกว่ามีความแบบว้าวมากอะให้ความรู้สึกเหมือนกับตระกูล iX เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีความล้ำอะมีความยานอวกาศนะคะ ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นตัวกระจัง Kidney Grille นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า ทำให้เสียงแตกเป็นสองนะ ใครว่าสวยก็สวยเลย แต่ท่านไหนที่อาจจะยังมีภาพจำเกี่ยวกับ kidney grille รุ่นเก่าก็อาจจะยังทำใจอยู่นะ กับการที่ kidney grille รุ่นนี้เนี่ยมันทึบแล้วก็ เปลี่ยนลายไปเนาะแต่มีรางวัลปลอบใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัว Iconic Glow หน้ากระจังเรืองแสงอ่ะน้องยาสตาร์ทให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห Iconic Glow โอ้โห นี่มันประทับอยู่ในดวงใจนะเนี่ย สวยมาก แล้วทุกคนเชื่ออะไรเน้งอย่างหนึ่งไหมเอาจริงนะเน้งอะขายรถมา 10 กว่าปีแล้วใช่ไหมที่บ้านอะทำธุรกิจเนี่ยมา 40 ปีแล้วใช่ไหม พอเวลารถออกรุ่นใหม่อะน้องยา มันจะมีคนที่แบบไอ้ไม่ส่งไม่ได้นั่นน่ะแต่เป็นไง
เนาะ สุดท้ายก็ต้องซื้อแหละสุดท้ายก็ถูกใจ
ดูไปสักพักหนึ่งเนี่ยว้าว
เนาะ
มันจะสวยไปเรื่อยๆค่ะคุณ
ใช่
มันจะเลิศไปเรื่อยๆ ซึ่งต้องบอกจริงๆนะว่า X3 ตัวเนี้ยพอออกมาคือว้าวเลยนะคะ คือดูแบบว้าวเลยอะดูยานอวกาศเลยทีเดียว ออปชันอะไรต่างๆ ก็คืออย่างเต็มเต็มเวอร์เวอร์นะคะ ชอบมากกับความ Iconic Glow ตัวนี้อะคราวนี้อะพาเดินดูรอบๆรถนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่า feeling เนี่ยการออกแบบ design language ของเขานะ ชุดแต่ง M Sport Pro ตัวนี้นะคะ ก็ให้ feel ที่แบบเหมือนคล้ายๆตระกูล iX นะ คือมีความล้ำมีเส้นสายของความเป็นอวกาศนะ เดินวนรอบรถแน่นอนนะคะ รถรุ่นใหม่จะใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ใหญ่ขึ้นอีกหน่อย ใหญ่ขึ้นอีกหน่อย ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ dimension กว้างขวางสบาย คันนี้เนื่องจากมันเป็นการเปลี่ยนโฉมแบบ all new เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยเนาะ ทั้งตัวถังใหม่แชสซีใหม่ เทคโนโลยีใหม่ ไฟท้ายใหม่ ไฟหน้าใหม่นะคะ ใช้รหัสเดิมคือความเป็น 20D X-Drive ค่ะ X-Drive ของ BMW แน่นอน มีชื่อมาอย่างยาวนานในเรื่องของการทดกำลังนะคะ แรงบิดหน้าหลังไม่เท่ากัน มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคุณถึงบอกว่า เฮ้ยทำไมขับ BM เข้าโค้งแล้วมันเอาอยู่จังเลย มันก็มาจากตัวเทคโนโลยี X-Drive ของ BMW นั่นเองนะคะ แล้วคันนี้นะคะอย่างที่บอกไป All New ไม่พอค่ะ สภาพใหม่กริบวิ่งแตะถนนมา 10,000 กิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงชัดๆ แต่ประหยัดเกือบล้าน เหมือนแบบมีเพื่อนสนิทบอกว่า เฮ้ยยา เราขอยืมรถยาไปขับแป๊บนึงได้ไหม
เนาะ
เออเพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาเงินให้เพื่อนน่ะล้านหนึ่งแล้วกันเอาปะ
เออโอ้โหเอาแบบนี้ต้องเอาสิ
เอ อต้องเอาสิ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมาก ๆ แล้วใครที่ปี 2026 แล้วเนี่ย ยังซื้อรถป้ายแดงอยู่ ตั้ง New Year Resolution ใหม่เลยนะจ๊ะ ว่าฉันจะไม่เสียเงินกับรถป้ายแดงไปเปล่าๆปรี้ๆอีกแล้ว ฉันจะซื้อแต่รถมือสองคุณภาพ ที่ทำให้ฉันประหยัดไปเป็นล้านในสภาพป้ายแดงแบบนี้จ้า ล้อแม็กสวยมาก เป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วแบบหล่อๆนะคะ 5 double spoke นะ 5 ก้านคู่นะ แต่เป็น 5 ก้านคู่ที่มีลวดลายแบบซับซ้อนจริงๆนะคะ แล้วก็มีเบรกแดงจากข้างหลังค่ะ ขอบ 20 เลยจ้ะน้องยา คันนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเป็นชุดแต่ง M Sport Pro ที่เป็นดำเงาด้วยนะคะ เอกลักษณ์ของ X3 ตัวนี้เลยเนี่ยก็คือไฟหน้าที่เขาใช้ Design Language เป็นตัว Shadow Line นะคะ ที่ให้เส้นสายที่ดูล้ำสมัยนะ เรียกได้ว่าล้ำยุคล้ำสมัยเลยทีเดียวค่ะ Option Basic อย่าง Comfort Access นี่เราจะข้ามไปเลยนะ เพราะว่า แบบว่าเลเวลนี้คือแบบว่าต้องมีอยู่แล้วนะคะ Blind Spot Assist นะ อันนี้ก็คืออยู่ในเลเวลที่มีอยู่แล้วนะคะ เรามาว้าวกับภายในกันดีกว่านะทุกคน ว้าวหนึ่งก่อนเลยนะ
เปลี่ยนไปหลายแบบเลยนะคะคุณเอ็กซ์เนาะ
ถูกต้องคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนสนิทเลย
เปลี่ยนเยอะอยู่นะ
ตั้งแต่ภายในนะคะ ที่มาใหม่หมดเลยอ่ะตัวเองนะคะ ดูพวงมาลัยของ BM มันใหม่ก่อน ดูโลโก้ M Sport แล้วดูความมีรูตรงนี้ทุกคน ตรงพวงมาลัยมีรูตรงกลางแบบนี้ นี่ โอ้โห มีความดำนะคะ ใหม่กริบจริงๆอ่ะ มีหนัง matte เหมือนแบบไม่มีใครจับเลยน้องยา ไม่มีใครจับเลยนะคะกริบมากๆนะ
เนียบสุดๆโอ้
ไม่อยากจะแอบบอกความลับว่าเจ้าของเก่านี่เป็นเน็ตไอดอลด้วยอ่ะ
โอ
นะ แล้วก็เนียนสุดๆนะคะ
้
แล้วก็ด้านบนเนี่ย ก็จะเป็น 12 o'clock mark แบบแอบๆแบบไม่ตะโกนจนเกินไปนะคะ ว้าว 2 เลยค่ะ BMW Curved Screen นะคะ เป็นจอโค้งขนาดใหญ่แบบพาโนรามาให้ feel เหมือนไปดูโรงหนัง IMAX นะ แต่มีโรงหนัง IMAX อยู่บนรถได้ทุกวัน
โอ้โห
นี่ feeling เนี่ยมันต้องได้ประมาณนี้นะคะ ว้าวที่ 3 ต้องบอกว่าขึ้นไม่มีใครที่ขึ้นรถคันนี้แล้วจะไม่พูดถึงประเด็นนี้นะคะ
ประเด็นไหนคะ
ซูมมาที่ตัววัสดุของ trim ซะก่อนนะคะ
โอ้โห
โอ้โห คือถ้าเราบอกว่าตัว knitted trim ของ Mini Countryman ใหม่สวยแล้วนะ มาเจอตัว
อันนี้ก็ สูสีกันนะเนี่ย
นี้ ของ X3 ซะก่อนนะคะ เป็นวัสดุที่แบบ เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาต้องเรียกว่า quiet luxury นะ คือรวยแบบไม่ต้องตะโกนนะ ใช้วัสดุที่ได้ feel แบบธรรมชาติเหมือนอยู่บ้านนะคะ อย่างเลิศมาก ๆ นะ คราวนี้เรามาดูinterface ภายในตัวรถที่เปลี่ยนไปหมดเลยดีกว่า ทุกคนลองดูตรงนี้ซะก่อนนะ ออกจากรถยังไงให้ได้ก่อน แล้วทุกคนลองดูนี้ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือปุ่มปรับนั่นเองนะทุกคน แล้วแบบคุณทุกคนดูดิ ดู feeling ของการสัมผัสนะอ่ะคุณทุกคนดู feeling ของการล็อกและ unlock รถเนี่ยของปุ่มนะคะ ปุ่มmemory นะ 1 2 นะคะ คือแบบ interface มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนั่นเองนะอ่ะโอ้โห เลิศอะ เลิศแบบไร้ได้เปรียบจริงๆนะคะ ชอบมากคุยพวงมาลัยมีรูเนี่ยยิ่งมานั่งนี่ยิ่ง love
เนาะ
นะ ชอบมากเลยอะคือวันๆสงสัยถ้าขับอันนี้นะ ปรับรูดอยู่เนี่ยไม่จบเลย คือ Curve Screen มันจะเชื่อมต่อระหว่างจอกลางกับจอหน้าอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มากกว่านั้นก็คือพวกเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ครบถ้วนนะ Apple CarPlay Android Auto Navi Connected Drive นะคะ รถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา ข้อมูลต่างๆนั้นเป็นข้อมูลอัปเดตนะจ๊ะ โอเคนะคะ แอปเอิบอะไรต่างๆนะคะ ก็มีให้คุณใช้อย่างทั่วถึงนะ เข้ามานั่งแล้วรู้สึกกว้างขวางใหญ่โต แล้วนอกเหนือจากความหรูหราทั้งหมดนี้ของวัสดุนะคะ ยังไอ้พวกเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัว option Head Up Display นะคะ เครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ ด้านบนค่ะหลังคา Panoramic Roof บานใหญ่นะคะ
โอ้โห กว้างใหญ่มาก
ตอนนี้ก็จะไม่ได้เปิดบานแล้วนะ ก็จะเป็นหลังคาแก้วรวมๆ แล้วก็สามารถที่จะปิดชั้นผ้าได้อย่างเดียว ให้ feel เหมือนกับ Porsche Cayenne แบบนั้นนะคะ ก็จะเป็น
อืม
feel แบบนี้เลยเนี่ยตัวเอง ฟืบ
อุ้ยเลิศหรู
ค่ะ แล้วก็ชอบมากๆกับ belt M Sport นะ ที่เป็นแบบว่าสามสีแบบนี้ โอ้โห ให้ feel สุดๆนะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างนะ นอกจากจะเป็นตัว Wireless Charge แล้ว โอ้โห โลโก้ M แบบเลิศมากอะดูโลโก้
มันล้ำๆจังเลยอะเนาะ
M ตรงนี้ข้างบนเนี่ย เป็นคริสตัล Swarovski ไม่ใช่อะคาลิกบ้านๆนะจ๊ะน้องยา
เนาะ เป็น
เป็นคริสตัล Swarovski นะจ๊ะ
โอ้
มีที่ชาร์จ Type C มากมายก่ายกองนะจ๊ะ ปุ่ม Start Stop นะคะปุ่ม
ตรงนี้ก็แบบ สวยงาม
iDrive นะคะ เป็นคริสตัล Swarovski ทั้งหมด หรูหราสุดๆนะคะ ปรับเกียร์ Auto Hold นะคะ โหมดต่างๆนะคะ โหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ มาอยู่ในตัว Control Center ตัวนี้ด้วยกันทั้งหมดเลยอะ่ะ โอ้โห เลิศมาก ใครนะจะได้มาจับ
ใครจะได้คันนี้ไปครอง
iDrive Swarovski นี้ทั้งวันนะ เราถามว่าเลขไมล์เนี่ยนะ เพิ่งจะหมื่นเดียวนะคะ เพิ่งแตะหมื่นด้วยอะ10,000กับ900เองอะ80 กิโลอะ แล้วแบบประหยัดไปเกือบล้านน้องยา
โอ้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
คันนี้มีคันเดียวในตลาดเลยไหมเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคันที่สวยที่สุดในตลาดดีกว่า
อ๋อ
เราไม่อยากบัฟมากเนาะ
เนาะไม่อยากบัฟเนาะ
ไม่ค่อยอยากบัฟนะ โอเค นอกจากข้างหน้าจะสวยใหม่แล้วนะคะ กว้างขวางนะ แล้วก็แน่นอนนะคะ พับเบาะได้นะคะ ตามท้องเรื่องแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะ เรียกได้ว่าลงตัวอย่างพอดีนะ ใครอยากได้ไซส์กลางๆนะคะ แบบว่า ไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปเทคโนโลยีล้ำๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาตกหลุมรักกับ BMW X3 20d xDrive M Sport Pro โฉมใหม่ G45 คันนี้ได้เลยนะจ๊ะ ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนใหม่หมดอะเหมือนแบบเหมือนเปลี่ยนเมียใหม่อะ
โอ้
เหมือนเปลี่ยนแฟนอะไรแฟนที่ดีคือแฟนใหม่อะ
แฟนที่นี่แฟนใหม่อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ไหมรถที่ดีก็คือรถใหม่อ่ะคือมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนโฉมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแชสซีใหม่อะไรใหม่ thinking ใหม่แนวคิดใหม่อะไรใหม่หมดนะเนาะนอกจากนั้นเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ยังเป็นดีเซลล้วนบวกกับ Mild Hybrid ด้วยนะคะ ซึ่งตัว Mild Hybrid เนี่ยมันก็จะทำให้การตอบสนองเนี่ยมันแรงยิ่งขึ้นเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ขับแรงบิดได้ถึง 400 นิวตันเมตรอะเรียกได้ว่าออกตัวปุ๊บเนี่ยนะคะเอาเท้าแบบ แค่วางบนคันเร่งคือพุ่งเลยอะประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าถูกรวมทั้งความดีเซลที่ทุกคนยังรักและห่วงแหนกันมากเนี่ยเข้าใจนะคะ กับเทคโนโลยีมาไฮบริดในสมัยใหม่ได้ด้วยนั่นเองหมื่นกับ 980 กิโลเท่านั้น เพิ่งผ่านหลักหมื่นมาแค่หลักร้อยเท่านั้นจากตัวเอง ใหม่สภาพป้ายแดงมีวอถึงปี 2028 จ้ะ คันนี้เนี่ยราคา3ล้าน19นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 2 เท่าไหร่นะจ๊ะน้องยา 25 นะคะ ผ่อนเดือนละ 50,000 นิด ๆ ก็เป็นเจ้าของ The All New BMW X3 ได้แล้วนะคะ อย่างนั้นวันนี้น้องเน้งกับน้องยาต้องขอลาไปก่อนนะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านเจ้าของใหม่ของ BMW X3 The All New X3 G45 งั้นวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกับเน้งในวันศุกร์ค่ะ พบกับน้องๆที่ปรึกษาทั้ง 4 คนนะคะ วันพฤหัสวันพรุ่งนี้นั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ